สวัสดีครับ วันนี้ผมมีของมาอวดนะครับ วันก่อนเพื่อนพาไปเดินเล่นที่ตลาดหนองแปบนะครับ ตลาดคลองถมหนองแปบ เพื่อนชวนไปซื้อของนะครับ แต่ผมไม่คิดว่าจะไปซื้ออะไรนะครับ แต่ได้ติดมือมาสองอย่าง เพื่อนชวนไปเดินเล่นซื้อของมือสองนะครับ เพื่อนจะไปซื้อเราเตอร์ ผมก็เลยส่งเพื่อนไปครับ ไม่คิดจะซื้ออะไรครับ แต่เผอิญสายตามองไปเห็นสองอย่างนี้ มันคือ ตัวนี้เป็นหม้ออบนะครับ หม้ออบลมร้อนนะครับ หม้ออบลมร้อน ยี่ห้ออะไรผมจำไม่ได้ แต่ เนสโก้หรืออะไรเนี่ย ตอนนี้อยู่ในห้างเนี่ยตอนนี้ราคาเกือบ 2,000 นะครับ แต่ผมเห็นป้ายติดไว้ 550 บาท ผมก็เลยลองต่อน้องเขาดูนะครับว่า 500 ได้ไหม เขาบอกไม่ได้ครับพี่ เขาบอกขายถูกแล้ว ในห้างก็เกือบ 2,000 แล้วพี่ ก็โอเค คิดในใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดี ก็เลย มองไปเห็นนะครับ เจ้า เดี๋ยวครับ ถุงออกก่อน ก็มองไปเห็นอีกอย่าง มองไปเห็นเจ้าตัวนี้ครับ มองไปเห็นเจ้าตัวนี้ นี่เลย เจ้าตัวนี้อีก 450 บาท สติกเกอร์รับประกันด้วย ยั่วยั่วยั่วมากเลย น้องเขาบอกว่ารับประกัน 1 เดือนนะครับ รับประกัน 1 เดือน ผมไปเห็นสองตัวนี้ยั่วมากเลย สองชิ้น 1,000 บาท ก็ถ้าเป็นของใหม่นะครับ ในห้างสองชิ้น ตัวนี้เกือบ 5,000 บาทนะครับ ชาร์ปครับ ถ้าของใหม่ในห้างเกือบ 5,000 บาทนะครับ ผมก็เลยถามเขาว่าสองตัวเนี้ย 900 ได้ไหมครับ น้องเขาบอกไม่ได้พี่ ถูกมากแล้ว ถูกมากเลย เดี๋ยวผมลองให้ดู เขาก็ลองสินค้าเขาให้ดูนะครับ ก็โอเค ใช้ดีมาก <laughs> ไม่ใช่ใช้ ยังไม่ได้ใช้ ตอนที่เขาลองอะก็โอเค ก็คือมันทำงานได้ดีมากนะครับ ผมก็เลยถามว่า เอางี้ ลดอย่างละ50 บาท2ตัวถ้าได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอา น้องผู้หญิงแฟนเขาก็เลยบอก พี่ขายไปเลย <laughs> ก็เลยได้มาในราคา2ตัว900 บาทนะครับ คือในใจอยากได้อยู่แล้วนะครับแต่คือทำท่าต่อเขาไปงั้นแหละเขาไม่ลดยังไงก็จะซื้อนะครับ2ตัว900 บาทถ้าไปซื้อของใหม่ในห้างนะครับ ก็เกือบ 5,000 เพราะว่าตอนนี้ได้มาครบทุกอย่างนะครับได้มาทุกชิ้น นะครับ ได้มาครบทุกชิ้น ฝาปิด โอ้ปั่น ผมก็แปลกใจว่าทำไมมัน มือสองสภาพ อันนี้สภาพประมาณ 70-80% นะครับ สภาพ 70-80% แต่ราคาถูกมากนะครับ โอเคเดี๋ยว เรามาทดสอบกัน มาลองดูนะครับ อันนี้ก็คือ ต้อง ทดสอบแกะพลาสติกออกไหนๆก็แกะแล้ว โอเค ใช้งานได้ดี เดี๋ยวยังไม่ได้ลองใช้งานเดี๋ยววันหลังค่อยรีวิวการทำอาหาร เพราะว่าผมชอบทำอาหารแต่ไม่มีเวลาจะทำนะครับ ทดสอบตัวนี้เรียบร้อย ทีนี้ ลอง หม้ออบร้อนหม้ออบลมร้อน นะครับ น้องเขาอุตส่าห์แพ็คอย่างดีนะครับผมก็ ต่อรองเล่นๆได้ก็เอาไม่ได้ก็เอา <laughs> แต่น้องผู้หญิงเขาอยากขายนะครับเขารีบขายเลย ปิดการขายทันทีเลยนะครับ เสียบปลั๊กดู เราเปิดเวลา ตรงไหนเวลา เดินแล้ว ทำไมไฟไม่ติดอ๋อ ปิด เฮ้ยไม่ร้อนเปล่า ไฟไม่ขึ้นครับท่านผู้ชม ยองขึ้นละ โอ้โห วืบเลย คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ ผมปิด นี่ครับ มันต้องปิดตัวหูยกนี่ให้สนิทนะครับ ไฟสองไฟติด โอ้โห ร้อนฉ่าเลย โอ้โห แดงเผือกแดงมาแล้ว ร้อนนะครับ นี่ข้างใน นาฬิกาเดิน ความร้อนร้อน โอเค ใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยว สอบความร้อน ร้อนนะ อุ้ย <laughs> ร้อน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  โอเค เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมนะครับ อันนี้เป็นตลาดนัดคลองถมหนองแปบนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พอดีผมมีโอกาสได้เข้าไปทำเครื่องเสียงรถบัสของลูกค้านะครับ อยู่ที่บุรีรัมย์ ก็เลยแวะเข้าไปเล่นกับเพื่อนนะครับ เพื่อนก็เลยให้พาไปซื้อของที่คลองถมหนองแปบบุรีรัมย์นะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจไปซื้ออะไร <laughs> แต่ได้มาสองชิ้นนะครับ แต่เพื่อนไม่ได้อะไรเลยกลับมา <laughs> ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ